สถาบันก่อเหตุทะเลาะวิวาทและใช้ระเบิดปิงปองขว้างใส่กันใกล้แยกพัฒนาการเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เด็กๆที่อยู่ในชุดของนักศึกษา กำลังลุมตบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในตึกเรียนแห่งหนึ่ง
ตำรวจจากกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและเยาวชนได้จับเอเย่นค้ายาไอซ์
ปัจจุบัน ปัญหาคดีเด็กและเยาวชนของประเทศไทย จากข้อมูลของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน มีจำนวนมากกว่า 40,000 คดี และมีอัตราการกระทำผิดซ้ำสูงมากขึ้น เมื่อถูกดำเนินคดี ก็ไม่มีมาตรการในการป้องกันและดูแลสภาพจิตใจ อารมณ์ สังคม และแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดอย่างจริงจัง และให้ครอบคลุมทุกๆด้าน ดังนั้น สถาบันวิจัยรพีพัฒนศักดิ์ สำนักงานศาลยุติธรรม จึงได้จัดทำโครงการ จัดทำข้อมูลองค์กรเครือข่าย และพัฒนาองค์กรในชุมชน เพื่อรองรับเด็กและเยาวชน ตามคำสั่งหรือคำพิพากษาของศาลเยาวชนและครอบครัว โครงการระยะที่ 2 ภายใต้โครงการพัฒนาระบบปฏิบัติต่อเด็กและเยาวชน ในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งจัดทำร่วมกับกรมพินิจและคุ้มครองเด็ก กรมคุมประพฤติ กระทรวงยุติธรรม วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาระบบส่งต่อเด็กและเยาวชน ที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามคำสั่งศาล โดยมีศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุบลราชธานี เป็นพื้นที่นำร่องโครงการ และคัดเลือกเทศบาลเมืองวารินชำราบ เป็นพื้นที่ดำเนินการตามโครงการดังกล่าว โดยการจัดตั้งคณะกรรมการและคณะทำงานในการดำเนินงาน ภายในจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งได้จัดกิจกรรมการสร้างเครือข่ายสหวิชาชีพ องค์กรด้านเด็กและเยาวชน และเครือข่ายชุมชน พื้นที่นำร่องเทศบาลเมืองวารินชำราบ และการศึกษาแนวทางการพัฒนาระบบปฏิบัติต่อเด็กและเยาวชน ในการจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชน ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม กรณีศึกษา1ราย ซึ่งได้ประชุมและระดมความคิดเห็น เพื่อหาแนวทางในการดำเนินงาน ให้เหมาะสมกับสภาพปัญหา และความต้องการของชุมชน และเยาวชนให้มากที่สุด เพื่อความยั่งยืนต่อไป โดยมีทีมเยี่ยมบ้านร่วมกับผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบล เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ รวมทั้งเยาวชน จึงได้แผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟู โดยปรับแผนให้เหมาะสมและบูรณาการกับแผนฟื้นฟู ตามพระราชบัญญัติฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด พุทธศักราช 2545 จำนวน 6 แผนดังนี้ 1. แผนการบำบัดรักษา โดยให้เยาวชนเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูจิตใจ เสริมพลังในทางบวก รวมทั้งการเสริมทักษะการดูแลเยาวชน ให้แก่ผู้ปกครอง โดยมีโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์และสำนักงานคุมประพฤติเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ 2. แผนการศึกษาต่อกศน.ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีครูกศน.ในพื้นที่ องค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้ดูแล และผู้ปกครองออกค่าใช้จ่ายในการศึกษาเล่าเรียน 3. แผนการฝึกอาชีพ ฝึกทำงานที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ ได้รับความร่วมมือจากร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ในชุมชนที่มีจิตอาสา ต้องการเข้ามาช่วยเหลือ เป็นสถานที่ฝึกทักษะด้านอาชีพให้แก่เยาวชน 4. แผนการทำงานสาธารณประโยชน์และฝึกตนที่วัด โดยท่านเจ้าอาวาสวัดที่มีศักดิ์เป็นปู่ทวดและผู้ใหญ่บ้าน ให้การดูแลฝึกปฏิบัติตน รวมทั้งเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบล ที่ช่วยดูแล สอดส่อง ดูแลพฤติกรรมของเยาวชนในอีกทางหนึ่ง 5. แผนการมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังเด็กและเยาวชนในชุมชน พื้นที่เขตองค์การบริหารส่วนตำบล โดยวางแผนและจัดสรรงบประมาณในการติดตั้งกล้องวงจรปิดในหมู่บ้าน หรือตาสับปะรด การแต่งตั้งคณะทำงานและชุดติดตามเด็กและเยาวชนที่มีปัญหาในพื้นที่ รวมทั้งเจ้าหน้าที่มีการติดตามดูแลปรึกษาผู้ปกครองอย่างน้อย เดือนละ1 ครั้ง ร่วมกับทีมเยี่ยมบ้าน 6. แผนการฝึกใช้ทักษะชีวิตประจำวัน และการทำงานบ้าน ความรับผิดชอบต่อการใช้ชีวิต การดูแลตนเอง และความรับผิดชอบต่อครอบครัว ผลการติดตามเยี่ยมบ้านจำนวน 4 ครั้งอย่างสม่ำเสมอ ทำให้เห็นพัฒนาการของเยาวชนในทางที่ดีขึ้น เพราะทุกฝ่ายร่วมมือร่วมใจในการเข้าไปแก้ไขปัญหา ทำให้เยาวชนเริ่มมองเห็นคุณค่าในตนเอง และมีความตั้งใจในการปรับพฤติกรรมตามแผนอย่างเต็มใจและมีความสุข
หน่วยงานของภาครัฐนะครับเขาสิมองเห็นความสำคัญว่าสนใจเขาจริง บ่ต้องเอาเขาไปกักขัง เพียงแต่ว่าเราร่วมมือกันบ่ว่าสิเป็นผู้นำชุมชนหรือว่า หน่วยงานต่างๆนะครับเราเข้ามาช่วยกัน มีหยังเราก็มาเว้ามาคุยแบบพื้นบ้านนะครับ แบบพื้นบ้านหาทางช่วยเหลือเขา เขามองเห็นภาพนี้แล้วเขาก็สิคิดว่า เฮานี่ เขามาถึงจุดนี้แล้ว ผู้นั้นก็เป็นห่วง ผู้นี้ก็เป็นห่วง มันก็สิมีกำลังใจขึ้นนะครับผม
ความเปลี่ยนแปลงนี่ก็เปลี่ยนแปลงมากครับก็คือตอนช่วงที่แรกๆนี่เพื่อนนี่จะไปไม่ค่อยสนใจงานนะครับ เพราะว่าเพื่อนนี่จะ ทำแล้วแล้วก็จะชอบทิ้ง ของกับพื้น ว่าเดี๋ยวนี้เพื่อนจะเริ่มเก็บแล้วครับทำแล้วก็เก็บให้เป็นระเบียบนะครับ เปลี่ยนแปลงมาก
อีกอย่างหนึ่งแต่ก่อนก็บ่มีไผอันใส่ใจกับเรานะครับเราเฮ็ดหยังก็ตามใจเราสินะครับ
เราก็ต้องถือตามใจมาแต่น้อย
เพราะว่า แม่นเรา
แม่นบ่
มาบัดนี้เราอาจสิสำนึกแล้วคิดว่าเอ้ยเคยมีคนฮักกูตัวนี่มีคนซอยกูอยู่ตัวนี่มีคนเป็นห่วงกูสิครับเราสิคิดนะครับแล้วเราก็สิบ่ก้าวร้าวครับจังซี่นะ
ส่วนมากที่ลูกๆหลานๆเนี่ย ไม่มีโครงการแล้วก็มีแต่พ่อแม่พี่น้องช่วยกันพูดมันก็ไม่ค่อยฟังอะนะจ๊ะ พอนี้อันนี้มาเสริมขึ้นเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยค่ะถ้าเป็นไปได้ยายก็อยากให้เป็นถ้าจบคอร์สนี้แล้วก็เป็นไปเรื่อยๆถ้าแบบนี้รู้สึกว่ามันจะดีมาก
โครงการนี้เป็นตัวกระตุ้นให้ชุมชนเข้ามามีบทบาทเข้ามาร่วมดูแลและ สร้างความตระหนักในชุมชนให้เห็นถึงความร่วมมือกันว่าพลังของชุมชนจะช่วยดูแลเด็กป้องกันเด็กได้อย่างไร แล้วก็คิดว่ามันน่าจะช่วยลดเรื่องสติ๊กมาหรือว่าเป็นตราบาปของเด็กด้วย เพราะว่าเด็กเขาก็จะรู้สึกว่าที่เขาทำพลาดพลั้งไปแล้วเนี่ยทุกคนในชุมชนเนี่ยเห็นใจเขานะพยายามช่วยกันให้เขากลับมาเป็นคนดีได้อีกครั้งหนึ่งนะคะดีกว่าเขาจะรู้สึกว่าโอ้มีแต่คนแบบรังเกียจเขาตรงนี้เนี่ยน่าจะทำให้เขามีพลังใจในการปรับตัวได้ดีขึ้น
เท่าที่สังเกตดูการปฏิบัติงาน หรือการปฏิบัติตนของเยาวชนที่เป็นเคสเป้าหมายของเราอาจจะเห็นว่า ปัจจัยแห่งความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่คณะทำงานอย่างเดียว แต่จะรวมไปถึงชุมชนผู้ปกครอง แม้กระทั่งตัวเด็กเองนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ครอบครัว อย่าละทิ้งให้ความรักความอบอุ่น และเอาใจใส่เด็กตลอดระยะเวลา ของช่วงวัยในการเติบโต เขาจะไม่ได้ออกไปสู่สังคมภายนอกบ้าน เขาจะไม่ได้ไปสร้างปัญหาจนกระทั่งเป็นปัญหาทางสังคมและเป็นกรณีถึงศาลเด็กและเยาวชนต่อไป โครงการวิจัยโครงการนี้ ดิฉันขอให้กำลังใจและเชื่อมั่นว่าถ้าทุกคนจริงใจที่เอาใจใส่แล้วก็ ดำเนินต่อเนื่อง คิดว่าเด็กและเยาวชนในประเทศไทยของเราคงมีความหวังที่จะกลับสู่ชุมชนและครอบครัวจะมีความสุขต่อไปค่ะ
ว่าในมุมมองเนี่ย ส่วนต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วย
เข้ามาช่วย
ในการดูแลเคสเด็ก
ใช่
กับเราซึ่งคดีเรามันมีเยอะจริงๆเยอะมาก
ใช่ใช่
และทีนี้ในการที่จะดูแลแต่ละเคสเนี่ยเราก็อาจจะมีเวลาไม่เพียงพอหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ แต่ถ้าชุมชนมีส่วนใน
ค่ะ
ช่วยกันดูแล
ถ้ามีหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าภาครัฐภาคเอกชนท้องถิ่นเนี่ยช่วยกันมาดูแลในส่วนของเคสต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการแบ่งเบาแล้วก็เป็นการประสานความร่วมมือเป็นการบูรณาการนะคะที่ดี
เข้ามาดู
ตรงนี้ก็ถือว่า เป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ
ใช่ใช่เพราะ
ในการที่จะ ประสานหรือว่าเป็นการบูรณาการนะคะ
เรารู้สึกภูมิใจ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเด็กอีกคนหนึ่งเนี่ย มีคุณค่า ทำให้เด็กคนหนึ่งสามารถที่อยู่ในสังคม โดยที่ให้สังคมหรือชุมชนนั้นดูแลเขาเอง ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในหน่วยราชการที่จัดให้ นี่ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งซึ่งเราภูมิใจ คิดว่าน่าจะเป็นกรณีศึกษาที่ไปทดลองใช้ในกลุ่มหรือในภูมิภาคอื่นๆ ก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ตรงนี้นะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับ ประเทศไทย สำหรับ ผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการทั้งหมด เพราะว่าตอนนี้เท่ากับศาลได้เปิดประตูบ้านประตูหน้าต่าง ให้กับองค์กรต่างๆ องค์กรภาคประชาชน ทั้งองค์กรภาครัฐภาคประชาชน ทั้งนักธุรกิจทั้ง อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของชุมชนที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆ มาช่วยกันว่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักสร้างมันได้ไหม จุดเล็กๆที่เรียกว่ารัก เราจะเริ่มต้นตรงนี้ แล้วมันก็จะมากลายเป็นจิ๊กซอว์ต่อกันเองเป็นระดับจังหวัด เป็นระดับภาค แล้วก็เป็นระดับประเทศนะครับ
เรารู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปยังไงบ้าง อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็ ก่อนนี้ก็ เที่ยวบ่ค่อยได้เข้าบ้านครับ แต่เดี๋ยวนี้ ก็บ่ได้ไปไสครับ อยู่แต่เรือน
อืม
กินข้าวนั่นล่ะ <laughs> กินกาแฟ
ไปเที่ยวนี่ไปทำอะไรยังไงบ้างครับ
ไปกับหมู่แต่ละบ้านไปเรื่อยเรื่อยครับ
อืม
แต่ว่าชีวิตก็ บ่ได้เที่ยวบ่ได้คบเพื่อนนี่รู้สึกว่ามันดีขึ้นบ่
ก็ดีอยู่ครับ
ดีกว่าเก่าแม่นบ่
ครับ
ให้เปรียบเทียบระหว่างเข้าแผนกับไปอยู่สถานพินิจจะเลือกเอาตรงอย่างใด
ก็เลือกแต่นี้แหล้วครับ
เลือกตรงนี้
ครับ
สาเหตุที่เลือกตรงนี้ล่ะ
ก็บ่ได้เข้าไปอยู่ข้างใน
ทางในมันบ่ดีจั่งใดมัน
มันอึดอัดมันก็บ่คืออยู่บ้านเจ้าของอะครับ
ใช่ไหม
จากผลการดำเนินงานตามโครงการดังกล่าวถือได้ว่า กระบวนการยุติธรรมทางเลือกเป็นแนวทางหนึ่งที่ทำให้ประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กและเยาวชนเข้าถึงและได้รับความยุติธรรมอย่างเหมาะสม เป็นการลดปริมาณคดีที่เข้าสู่ศาล นอกจากนี้ยังลดระยะเวลาและภาระค่าใช้จ่ายทั้งรัฐและประชาชน ตลอดจนยุติความขัดแย้งและสร้างความสมานฉันท์ปรองดองให้เกิดในสังคม เพื่อให้ประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่เข้มแข็ง ต่อสู้ได้ในประชาคมอาเซียนและสังคมโลก โดยมีเด็กและเยาวชนที่ดีเป็นอนาคตของชาติต่อไป